เรื่องย่อ โพธิละเถระวัตถุ พระโพธิละเถระเป็นพระผู้มีความรอบรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและเป็นอาจารย์สอนธรรมะแก่ภิกษุมากมาย แต่พระศาสดาทรงทราบว่าพระโพธิละเถระยังไม่มีจิตคิดจะพ้นทุกข์เพื่อตนเองจึงได้เรียกท่านว่าภิกษุผู้มีใบลานเปล่าอยู่เสมอ พระโพธิละเถระรู้สึกสังเวชใจและตระหนักว่าที่พระศาสดาเรียกเช่นนั้นเป็นเพราะท่านยังไม่มีคุณวิเศษใดๆ จึงตัดสินใจเดินทางออกจากวัดไปปฏิบัติธรรมในป่าเพื่อบรรลุธรรม แต่ด้วยความเย่อหยิ่งที่มีอยู่และโพธิละเถระจึงยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แม้จะไปขอความช่วยเหลือจากพระเถระรูปอื่นแล้วก็ตาม พระโพธิละเถระผู้มีความรู้แต่ยังยึดติดในอัตตา เพราะเอาถูกพระเถระรูปอื่นๆส่งไปให้สามเณรผู้มีพรรษา7รูป พรรษา7รูปหนึ่งช่วยอบรมสั่งสอน ซึ่งสามเณรก็ใช้อุกลอุบายกุศโลบายเพื่อทดสอบและชี้ทางสว่างให้แก่พระโพธิละเถระ พระโพธิละเถระยอมลดทิฏฐิมานะลงและไปขอให้สามเณรช่วยอบรมสั่งสอน สามเณรจึงได้สั่งให้พระเถระลงไปในสระทั้งที่ยังนุ่งห่มจีวรอยู่ <coughs> ซึ่งพระโพธิละเถระก็ปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย จากนั้นสามเณรจึงยกอุทาหรณ์เรื่องการจับเหี้ยที่ต้องปิดรูอื่นทั้งหมด แล้วดักจับที่รูทางเข้า เพื่อสอนให้พระโพธิละรู้จักสำรวมทวารทั้งห้า ตาหูจมูกลิ้นกาย และตั้งสติพิจารณาธรรม เฉพาะที่มโนทวารใจเท่านั้น ซึ่งทันทีที่ได้ฟังคำสอนนี้พระโพธิละก็เกิดปัญญาตรัสรู้ธรรม พระโพธิละเถระผู้มีปัญญากว้างขวางเพียงแผ่นดิน แต่ยังถูกครอบงำด้วยความเย่อหยิ่งได้รับคำสอนจากสามเณรผู้มีพรรษาน้อยกว่าจนเกิดปัญญาเห็นแจ้ง เมื่อพระศาสดาทรงทราบเรื่องจึงทรงตรัสพระคาถาเพื่อชี้ทางแห่งการหลุดพ้น เมื่อพระโพธิละเถระได้รับคำสอนจากสามเณรท่านก็เกิดความกระจ่างแจ้งในธรรมะเปรียบดังประทีปที่สว่างไสวขึ้น ท่านจึงตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง จนในที่สุดก็บรรลุพระอรหันต์ ในขณะที่พระศาสดากำลังตรัสพระคาถา ซึ่งมีใจความสำคัญว่าปัญญาเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนและพินาศไปเพราะการละเลย บัณฑิตผู้รู้แจ้งในทางแห่งความเจริญและความเสื่อมจึงควรตั้งตนอยู่ในทางที่ทำให้ปัญญาเจริญยิ่งขึ้น